เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่บอล What the Fuck เช่นเดิมครับกับเกม FIFA 22 กับโหมดสร้างทีม Redfield Town เช่นเดิมครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน part ที่ 2 นะครับเอาละครับผมวันนี้เราจะได้เปิดสนามแชมเปี้ยนชิพสักครั้งนะครับ <laughs> ครั้งแรกนะครับเปิดสนามสักทีนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยก็กรำศึกกันมาอย่างยาวนาน 2 ปีจากการพัฒนาทีมยาวๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมจนณวันนี้นะครับเราได้มาถึงแชมเปี้ยนชิพเรียบร้อย จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของเรายังไม่ใช่ตรงนี้นะฮะเป้าหมายของเราคือสูงกว่านี้คือพรีเมียร์ลีกแต่ปีนี้ถ้าดูจากชื่อชั้นของทีมที่เราต้องเจอนะครับบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนนะแน่นอนครับนัดเปิดสนามเราจะเจอกับเบอร์มิงแฮมซิตี้โดยเรามีคิวต้องไปเยือนนะครับและในเดือนต่อไปนะครับเราก็กรำศึกหนักเจอกับเฮาซิตี้บอร์นมัธเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็ทางด้านของสวอนซีซิตี้นั่นเองครับโอ้โหแต่ละทีมนี่ก็บอกเลยว่า <laughs> ไม่ธรรมดานะครับผมในเดือนต่อไปบอกเลยว่าหนักนะครับแน่นอนนะครับว่าเราเนี่ยก็เสริมตัวมาหลายคนพอสมควรนะครับในตลาดนักเตะหน้านี้เราเสริมเข้ามา 4 คนนะครับมีทางด้านของเฮอร์นานเดลาฟวนเต้นะครับและก็มีทางด้านของอารันแคมเบลนะครับมีโจเกลฮาร์ดจาก ลีดยูไนเต็ดครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือร็อกกี้บูชิรีนะครับก็เซ็นมา 4 ตัวเราเหลือเงินอยู่ประมาณ 2 ล้านเศษๆนะครับโอกาสที่จะไปเซ็นต่อเนี่ยก็มีน้อยครับก็ถ้าเกิดได้ประตูเข้ามาสักหนึ่งคนเนี่ยน่าจะช่วยให้ทีมเรายกระดับได้นะครับผมและก็ล่าสุดนะครับผมไปเจอแบ็คขวาหรือเปล่าน่าจะเป็นแบ็คขวานะครับชื่อว่าริคุมัตสึดะนะครับมัตสึดะเนี่ยเป็นแบ็คขวาชาวญี่ปุ่นอีกแล้วครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าไปถูกโฉลกอะไรกับชาวญี่ปุ่นนะครับ free agent นะฮะเรามาดู status ของเขาหน่อยกันครับ status ของเขาเนี่ยถือว่าโอเคนะทุกคนอายุเนี่ย31 ปีเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาเพื่อมาเป็นตัวจริงแต่ว่าถ้ามาเป็นแบบ rotation หรือว่ามาเป็นกำลังเสริมให้กับเราเนี่ยเขามีทั้งประสบการณ์นะรวมถึง status ของเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับสิ่งที่โดดเด่นก็น่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วและความขยันนะฮะ stamina ของเขาเนี่ยหรือว่าพละกำลังคนเอเชียเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของเปิดบอลนะครับจริงๆแล้วเนี่ย69เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะเปิดบอลค่อนข้างดีนะครับอาจจะเป็นหนึ่งมิติที่จะช่วยให้เราเนี่ยเพิ่ม squad depth ได้นะผมคิดว่าผมจะเซ็นเข้ามาเพราะว่าในทีมของเรามีทั้งทางด้านของผู้รักษาประตูญี่ปุ่นแบ็กซ้ายญี่ปุ่นแล้วถ้าเราได้แบ็กขวาญี่ปุ่นเข้ามาเขาน่าจะเป็นกลุ่มก๊วนญี่ปุ่นแล้วทำให้แบบอีก2คนก็ใจชื้นขึ้นนะครับแล้วก็คนนี้เนี่ยเข้ามาก็น่าจะปรับตัวได้ดีขึ้นผมว่าผมจะลองไปเซ็นสัญญาดูนะครับด้วยราคาที่เราไม่ต้องจ่ายครับจ่ายแค่ค่าเหนื่อยและไม่น่าจะแพงเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของลิกุมัตสึดะนั่นเองฮะ part นี้ก็ยังคงมีเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆว่าจะปิดตลาดแล้วแหละแต่ว่าเห็นบางคนเนี่ยเป็น free agent มาผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ดีที่เราจะเซ็นเขาเข้ามาครับอายุ 31 ปีนะครับผมอยากจะได้เขาเป็น rotation นะถ้าเขายอมก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับเอาละเฮ้ยโอ้โห โอเคครับลิกูบอกว่ายอมที่จะเป็น rotation ของทีมนะครับ ในส่วนของค่าเหนื่อยนะครับผมเขาเคยรับอยู่ที่ 9,800 นะครับหรือเกือบหมื่นนะเขาลดหย่อนลงมาให้เราครับเหลือ 5,500 แล้วก็โบนัสไซน์ 31,500 โอ้โหถือว่าถูกจัดๆนะครับกับราคาณตรงนี้ครับแล้วเราก็จะได้นักเตะเอเชียเข้ามาอีกแล้วนะครับผมเป็นญี่ปุ่น connection เป็น 3 คนเลยครับในทีมปิดดีลครับนักเตะเอเชียอีก1คนครับเข้าสู่ทีมเรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วผู้รักษาประตูผมเล็งไว้4คนนะแต่ก็แต่ละคนก็ราคาค่าตัวต่างกันไปครับมีคนแรกคือโจเซฟเบอร์ซิกนะฮะมีจอชกิฟฟิตนะครับมีทางด้านของจิมมี่คัมมิงนะครับแล้วก็มาร์คเทรเวอร์นะครับค่อนข้างชอบทางด้านของเทรเวอร์นะจากบอร์นมัธแต่ว่าราคาเนี่ยไม่ได้ถูกนะครับ2ล้านและราคาจบเนี่ยน่าจะประมาณ5ล้านได้นะฮะแต่ว่าลองลงมาเนี่ยผมค่อนข้างชอบทางด้านของ เจมี่คัมมิงนะครับเขามี potential ค่อนข้างสูงนะครับผมจากการลอง scout ดูแล้วก็ status เริ่มต้นของเขาในการเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ diving 67เลยครับแล้วก็เปิดบอลเนี่ย kicking 69 นะครับแสดงว่าเปิดบอลได้ดีก็อายุ 23 เนี่ยใกล้จะแตะ 70 แล้วนะแสดงว่าโอกาสที่เขาจะพัฒนาขึ้นไป 70 เรตติ้งได้ก็ถือว่าไม่ยากนะครับเอาเลยครับผมเดินทางมาถึงนัดแรกของการเปิดซีซั่นเรียบร้อยครับการต้อนรับ แชมเปี้ยนชิพนัดแรกที่เราต้องเจอกับทางด้านของเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับน่าจะเป็นเจ้าเก่าขาประจำของแชมเปี้ยนชิพอยู่แล้วนะก็น่าจะเป็นทีมที่โหดจัดๆครับส่วนอารันแคมเบลนะครับวันนี้น่าจะขอสตาร์ทเป็นตัวจริงไม่อยากนั่งเป็นตัวสำรองนะครับโอเคจัดไปเราซื้อเข้ามาเป็นตัวจริงอยู่แล้วครับเดี๋ยววันนี้จะลองจัดทัพเพื่อให้อารันลงด้วยนะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปจัดทัพกันก่อนแล้วกันนะ เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นัดแรกของการเปิดสนามการแข่ง ศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้นะครับ เรดฟิลด์ทาวน์ครับขยับขึ้นมาจากที่เคยอยู่นะครับในส่วนดิวิชั่น2นะครับตอนนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดสนามที่มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเพราะว่าชุดใหญ่นะตรงนี้ของเรดฟิลด์ทาวน์มีเข้ามาเสริมทัพ ถึง 5 คนนะครับช่วงท้ายของฤดูกาลที่แล้วนี่ก็มีความระส่ำเหมือนกันนะเจาะกันไม่ค่อยเข้าครับแต่ต้องมาดูกันว่าฤดูกาลนี้จะแก้กันยังไงครับมีการเสริมทัพกองกลางเข้ามาอย่างแคมเบลนะ รวมถึงวิงแบ็กขวาคนใหม่อย่างฟวนเต้ฮะ 4-4-2 แบบโบราณนะครับมีโรเบิร์ตนะครับแล้วก็ดีนเล่นคู่ตรงกลางครับตรงกลางเป็นแม็กกรีคู่กับวูดนะครับกองหน้านี่มีโฮเกนนะครับ โดยทำเกมลุกข้างล่างเนี่ยมีทางด้านของซานเชสเป็นกาบขวานั่นเองฮะส่วนผู้มาเยือนอย่างเรดฟิลด์ทาวน์นะครับ11 ตัวจริง ก็ยังเป็นชุดผสมครับชุดใหม่กับชุดเก่ารวมกันครับมีชุนทากากิผู้รักษาประตูครับฟวนเต้เป็นวิงแบ็กขวานะครับไล่จากขวามาซ้ายเคอร์เบโรฟูลเลอร์บูชิรีแล้วก็โดตี้ครับมีแคมเบลแบตตี้สมิธหน้าคู่ก็เป็นคู่เดิมครับวินดัสกับสวดส่วนกองหน้าที่ย้ายมาจากรีดูเต็ดอย่างโจเกลฮาร์ดเป็นแค่ตัวสำรองครับ เดี๋ยวมาดูครับบทพิสูจน์ในการขึ้นมาระดับสูงอีกหนึ่งขั้นครับจะอยู่รอดหรือเปล่าทางด้านของเรดฟิลด์ทาวน์ครับ เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับเกียร์บอลจี้สวดก่อนเลยครับ แล้วแคมเบลเจอสไลด์ไปแคมเบลหลอกหนึ่งทีแคมเบลกลับไปตั้งกันใหม่แล้วแบตตี้เข้าขวาแล้วปั่นโอ้โหเบาไปหน่อยครับแล้วมันไม่เข้ากรอบด้วยครับปั่นย้อยๆ เอาแล้วแบตตี้คุมบอลไม่ได้สวยจังหวะนี้ส่งให้สจวตข้ามมาสจวตเท้าซ้ายกดขึ้นไปเลยครับโอ้โหจังหวะนิดเดียวของเรดฟิลด์ทาวน์ แปรเปลี่ยนเป็นประตูได้ยอดเยี่ยมจัดฮะ โอ้จังหวะพลาดของเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับสาดขึ้นมาติดแบตตี้ออกมาแล้วเยียบส่งจังหวะมันเป๊ะมากแล้วคนจบนี่โอ้โหใจถึงจริงๆนะกดขึ้นใต้คานไปเลยฮะไอ้เชลิตนี่ก็ออกมาเร็วนะถือว่า ออกมาเร็วเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีร่องนั้นร่องเดียวที่ยิงได้ของสจวตครับแล้วก็เป็น 1-0 ของเกมนี้เลยฮะ โอ้เปิดขึ้นมาอันตรายแล้วตรงนี้ไม่มีใครเข้าบงโอ้โห คือ สื่อสารนะเมื่อกี้น่าจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ค่อยดีของแผงหลังครับคนที่ดูเหม่อๆน่าจะเป็นฟูเอนเต้ครับโอ้โห ความที่เขาย้ายมาใหม่ครับยังคงต้องสื่อสารกันนะเพราะเขาเป็นอาร์เจนตินาด้วยฮะ ฟูเอนเต้เปิดเข้ามาแล้วหยอดเข้ามาตรงกลางเอาแล้วบอลทะลักมาตรงนี้สมิธมงไม่ได้ครับเจอปะทะแล้วจังหวะนี้เอาจะไปปะทะอย่างนี้ไม่ดีครับเสียบอลให้แม็กกี้ คอนโกรฟแล้วจังหวะนี้ฟูลเลอร์เท้าซ้ายจะเกี่ยวไม่ถึงและโดนยิงปัดไปได้จากทากากิครับ โอ้โหนี่ก็เต็มที่เลยครับฟูลเลอร์นี่มียั้งหน่อยครับเพราะว่าจะเข้ากรอบเขตโทษอยู่แล้วแต่คนที่ปัดได้ยอดเยี่ยมคือทากากิครับ เปิดขึ้นมาเสาไกลเคอร์เบโลมงลงพื้นแล้วคาสตินโยได้มงตรงนี้บอลมันทะลักออกหลังไป โนตี้ครับเปิดเข้ามา สจวตแล้วมงเช็ดได้ครับเอาแล้วตรงนี้เอาดีเล่นยากแล้ววินดาร์เก็บตกวินดาร์ยิงขวาโอ้โห เป็นการลงโทษทันนะครับจากพระเจ้าวินดาสนะครับโอ้โหคือวิลดีนส์ น่าจะเป็นดีนส์ครับกองหลังส่งกลับมาแบบใส่พาน โอ้แล้วยิงลูกนี้แบบโอ้โหกดเต็มข้อไปเลยครับ ขึ้นมาครึ่งหลัง ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษครับดูครับไปเล่นยากซะเองครับกับตันทีมของเขาด้วยครับโอ้โหแล้วคือ พลาดครับพอโดนยิงเข้ารู้ตัวเลยครับว่าพลาดแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ยิงแบบคมกริบเลยฮะโอกาสแบบนี้ไม่ค่อยมีครับในครึ่งแรกแบบได้ยิงจ่อๆฮะ โอ้แล้วได้ยิงในครึ่งหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะ แล้วหลุดขึ้นมาอันตรายตรงนี้ครับออกมาด้านข้างซันเชสแตะขึ้นมาตรงนี้แล้วเปิดเข้ามาย้อนหลังโอ้โหโชคดีเหลือเกินเคลียร์ออกมาก็ยังไม่พ้นครับมาที่วูดอีกทียกขึ้นมาตรงกลางแล้วได้บงเช็ดจังหวะนี้ทากากิมือเปล่าครับโอ้โหเคลียร์ออกไปแล้วได้สวนกลับครับที่สมิธ แล้วอารันเคมเบลออกมาทางขวาครับสมิธเข้าเท้าขวาแล้วกดบล็อกไปอีกทีครับ ขึ้นมาสวยครับเจอบีบสูงแล้วคลาสติโยสาดขึ้นมาแล้วยังหม่งได้แต่ก็เก็บจังหวะ2ได้ที่สมิธครับเวนเต้ออกขวาไปครับสมิธเปิดเข้าในมา วินดัสโอ้จะพลิกไม่ได้ครับเจอเข้าอยู่แล้วตรงนี้ บูธครับแทงขึ้นมาด้านหน้าเอาแล้วหลุดมาเลยครับโอ้ถึงแผงด้านหน้า หลุดขึ้นมาทากากิโดนชิปแล้วล็อกกี้บูชิลี่โอ้โหเหลือเชื่อจังหวะนี้ โอ้ช่วยได้ทันจะจัด โอ้ man of the match แน่ๆตรงนี้แคมเบลจะมีการเปลี่ยนตัวครับสจวตจะออกครับเป็นเด็กดาวรุ่งที่ย้ายไปจากรีดยูไนเต็ดครับโจเกลฮาร์ดครับเปิดเข้ามาเอาออกมาด้านนอกแล้วตรงนี้เอาปะทะกันจังหวะนี้ได้ซัดหรือเปล่าตอกส้นมาอีกทีซานเชส ยังไม่ได้ซัดครับวิลดิน แม็กกรี แล้วตรงนี้ช้าไปล้ำหน้าและเป็นเตะของเรดฟิลด์ทาวน์ครับแม็กกรีจะตั้งเตะขึ้นมาครับเหลือเวลานิดเดียวเท่านั้นครับ เฉาะขึ้นมาใกล้ๆครับตรงนี้แล้ววิลดินออกกระแทกมาแล้วอัลฟี่โรตี้กระดกขึ้นมาครับเก็บเข้าตรงกลางได้สวย แล้วสมิธแทงมาให้โจเกลฮาร์ดวิ่งโอ้โหแต่ว่าแรงเหลือเกินตรงนี้ แล้วก็หมดไปเลยครับ90 นาทีครับเป็น 2-0 จากผู้มาเยือนอย่างเรดฟิลด์ทาวน์นะครับทีมเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาตบเรียกว่าตบทีมชั้นนำของแชมเปี้ยนชิพไปครับ 2-0 ครับ วันนี้ครับเบอร์มิงแฮมสิ่งที่เขาทำคือการสาดบอลยาวให้คู่กองหน้าได้เล่นนะ ก็มีโอกาสที่ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ต้องชมจริงๆคือร็อกกี้บูชิรี โอ้โหวันนี้นี่คือเก็บกินทุกอย่างครับสูงใหญ่แข็งทนจัดๆนะครับโอ้โหอาจจะเป็นกองกำลังหลักกองหลังคนใหม่ครับวันนี้ฟอร์มดีมากและได้2ประตูจาก คู่หน้าครับอย่างวินดัสแล้วก็สจวตนั่นเองฮะ อะไรครับผมก็จบกันไปรู้สึกว่านากาโตะจะมีปัญหาเล็กน้อยว่า เขาไม่ได้รับโอกาสนะครับโอเค เกมต่อไปเนี่ยเขาจะได้โอกาสนะครับผู้รักษาประตู ฟรีๆมาคัสเบตติเนลลี่ครับอันนี้เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูชาวอังกฤษนะครับฟรีด้วยนะฮะไม่มีสัญญากับใครเลยนะครับยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเก่งกาจแค่ไหนแล้วส่งสเกลไปก่อนถ้าเกิดสมมติว่าหาตัวฟรีๆแล้วเข้ามาช่วยยกระดับผู้รักษาประตูได้ก็โอเคนะเพราะว่าอย่าลืมว่าชุนทากากิก่อนที่จะเป็นมือหนึ่งเขาก็เป็นผู้รักษาประตูฟรีมาก่อนนะอย่าลืม อะไรครับดูเยียบูดนะครับมีทีมอย่างอัลเมเรียนะครับยื่นซื้อมาในราคา 2.4 ล้านเฮ้ย ดูเยียบูดกองกลางที่เราเซ็นมาฟรีฤดูกาลที่แล้วมีทีมต้องการซื้อเหรอ 2.4 ล้านถือว่าผมอยากจะขายอยู่นะเพราะว่าดูเยียบูดเนี่ยถ้าเราลองไปดูแบบหน้างานจริงๆนะฮะทุกคนตอนนี้เนี่ย CM เราแบบเบอะบานมากครับบอกเลยว่าบานเบอะนี่ครับ CM ของเรามีแบตตี้ละ1แคมเบลละ2อีบานเยส3ถ้ารวมดูเยบูดก็เป็น4บุชเชอร์อีก5นะครับ คือมันเยอะมากๆนะผมว่าดูเยบูดอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อีบานเยสเนี่ยผมจะดันขึ้นมาเพราะว่าเป็นเด็กดาวรุ่งส่วนดูเยบูดโอกาสนะครับที่ ผมว่ากองกลางเราพอแล้วในเรื่องของขนาดนะถ้าจะขายออกไปสักตัวคงไม่มีปัญหาครับเนี่ยอย่าลืมก็ว่ามีทางด้านของแมตต์สมิธอีกหนึ่งคนนะฮะเนี่ยโอ้โหเต็มๆเลย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดสินใจขายแล้วกันครับทางด้านของ ให้อาเมเรียนะครับโอเคอย่างน้อยก็ปล่อยให้นักเตะไปเฉิดฉายแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องเป็นการฉุดรั้งแล้วก็จะได้เงินด้วยครับโอเคถ้าเกิดได้เงินมาก้อนนึงก็อาจจะเสริมตัวผู้รักษาประตูได้เลยครับอย่างนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆไปเลยนะทางด้านของจอร์แดนฟูลเลอร์นะครับเขาบอกว่า เขาไม่ค่อย happy นะครับกับสโมสรแห่งนี้นะครับเขากังวลเกี่ยวกับการซื้อขายนะที่กำลังจะใกล้จบแล้วนะครับเขารู้สึกว่าเราต้องจ่ายเงินนะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างนักเตะให้มันแข็งแกร่งขึ้นซึ่งเราก็ทำอยู่นะฟูลเลอร์ใจเย็นๆดิเงินก็ไม่ได้เยอะนะครับมึงให้กู10 ล้านจะให้กูไปเสริมเลยนักหนาใจเย็นเพื่อนเรากำลังทำอยู่นะครับแน่นอนว่าเรากำลัง working นะ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้าเกิดได้เงินเข้ามาอีกก้อนหนึ่งเนี่ยเราจะเสริมประตูเข้ามานะน่าจะเป็นอะไรที่จบสำหรับตลาดรอบแรกนะตรงนี้นะฮะเอาละครับนัดนี้เจอกับ Hull City นะครับนัดแรกดูเหมือนเขาจะแพ้นะเพราะเขาอยู่อันดับที่18ของตารางเดี๋ยวเราไปจัดตัวลุยกับ Hull City กันเลยแล้วกันนะครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Redfield Lane อีกครั้งครับหลายๆคนอาจจะคิดถึงสนามแห่งนี้นะฮะ วันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของเราแล้วนะครับผม เป็นการเล่นนัดที่ 2 ของลีกแชมเปี้ยนชิพครับนัดแรกเราพลิกล็อกครับไปชนะทางด้านของเบอร์มิงแฮมซิตี้ได้ 2-0 ถึงบ้านเขาเลยนะวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านครับวันนี้น่าจะมีแผนการเล่นที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพราะว่าดูจาก team sheet ลงมาเนี่ยโอ้โหลงมา 3 กองหน้าครับอาจจะมาดูกันว่าจะเล่นระบบอะไรกันดีฮะแมตต์บูเชอร์ครับวันนี้กลับมาเป็นตัวจริงคู่กับแบตตี้ครับนัดที่แล้วโดน drop ไปสำรองเพราะว่ามีอารันแคมเบลลงมาแต่ก็ รู้สึกว่าอารันแคมเบลยังคงต้องปรับจูนกับเพื่อนๆอีกเยอะครับเรฟฟิลด์ทาวน์ครับวันนี้ 11 ตัวจริงรายชื่อดังนี้ครับมีชุนทากากิผู้รักษาประตูครับมีฟวนเต้เป็นวิงแบ็กขวาครับเอริกเคเบโรฟูลเลอร์บูชิรีครับแล้วก็นากาโตะนะครับเป็นแบ็กซ้ายตรงกลางเนี่ยมีทางด้านของบุชเชอร์แล้วก็แบตตี้นะจริงๆครับส่วนกองหน้า 3 ตัวเนี่ยเป็นทางด้านของสจวตวินดัสแล้วก็เกลฮาร์ดนะแต่ว่าแผนผังน่าจะขึ้นมาผิดครับทีมผู้มาเยือนอย่างฮาวซิตี้ครับนัดแรกเปิดสนามไม่ค่อยดีนะแพ้แต่ไม่รู้ว่าแพ้เท่าไหร่ครับอยู่อันดับที่18ของตารางครับมีนักเตะที่เราน่าจับตามองคือ 2 คนหลักๆเลยครับคือทางด้านของลองแมนหน้าเป้าและหน้าต่ำอย่างฮันนี่แมนนะส่วนวันนี้มาระบบ 4-2-3-1 ครับบอกเลยว่าน่าจับตามองทั้งคู่เลยนะฮันนี่แมนกองกลางตัวรุกจอมแอสซิสต์ส่วนหน้าเป้าจอมยิงอย่างลองแมนนะวันนี้นากาโตะกลับมาเป็นตัวจริงอีกหนึ่งครั้งครับก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นได้เยอะขึ้นนะในฤดูกาลนี้เพราะว่า squad depth ที่กว้างขวางมากขึ้นนั่นเองฮะเอาละครับผมฮาวซิตี้จะเคลียร์ก่อนครับเริ่มต้นที่ลองแมนแล้วตรงนี้ครับสจวตเก็บได้แล้วตรงนี้บุชเชอร์ส่งให้เกลฮาร์ดเกลฮาร์ดหลุดขึ้นมาเท้าซ้ายเกลฮาร์ดถนัดเลยแล้วยิงติดขาของผู้รักษาประตูเฮาครับโอ้โหมีความเร็วความคล่องและยิง ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าติดขาแบบนิดเดียวเป็นหัวเข่าด้วยซ้ำครับ เวนเต้ไปเองครับเวนเต้ปะทะไปแล้วเวนเต้เร็วกว่าออกมาทางขวาวินดัสล้ำหรือเปล่าโอ้โห มันโดนกระตุกนิดนึงฮะโอ้โหไม่งั้นนี่ถ้าไม่โดน นิดเดียวคือวินดัสได้ทะลุไปโอ้โหแล้วล้ำแค่โอ้โหฝ่าเท้า นิดเดียวเท่านั้นครับไม่งั้นได้ไปยาวแน่นอนเนี่ย อันนี้แมนออกมาตรงนี้เล่นยากไปหน่อยครับเปิดขึ้นมาบูชิลี่บงได้เอาแล้วสวนกลับแล้วตรงนี้ ของเรดฟิลทาว เรดฟิลทาวไปแล้วแบตตี้เร็วกว่าส่งมาบุชเชอร์ออกซ้ายไปให้เกลฮาร์ดตัดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ออกมาสจวตซัดโอ้โหมาเป็นช่องช่องช่องเนี้ย โอ้โหความเข้าใจเท่านั้นครับถึงจะเป็นแบบนี้ได้ครับ โอ้มาดีเหลือเกินแล้วคนที่จบกลายเป็นสจวตโอ้โห เกลฮาร์ดครับตัดเข้ามาส่งขวาปาดอีกทีแล้วหันหลังซัดซะเลยโอ้โหจริงๆแล้วมีคนที่เติมมาน่าจะเป็นแบตตี้แล้วที่เดินมาข้างๆครับ โอ้แต่ว่าแบตตี้ก็จะขอยิงแต่ว่าสจวตมั่นใจครับหันซัดซะเองเลย เอาแล้วช้าไปส่งมาสวยอีกแล้วสจวตมาแล้วสจวตแทงต่อเกลฮาร์ดเอาเกลฮาร์ดหลุดขึ้นมาเกลฮาร์ดหลุดขึ้นมาแล้วเกลฮาร์ดแปะซ้ายโอ้โห ยอดเยี่ยมครับ ดู speed ต้นของเจ้าหนูคนนี้ครับโอ้โหมัน ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ แล้วบอลติดเท้าจริงๆครับแปทางซ้ายนี่ได้เรื่องเลยครับ นี่ครับคือช่องแคบๆครับไปเฉยเลยครับแล้วความแข็งแกร่งมีครับแล้วโหแปหน้าเท้าซ้ายยอดเยี่ยมครับ นี่คือเบอร์10คนใหม่ของทีมครับโอ้โหแล้วดูครับอนาคตน่าจะดีครับลงมาและกล้าเล่นด้วยฮะ 2-0 แบบรวดเร็วครับกับฮาวซิตี้ครับวันนี้จะระเบิดถังขี้ใส่ฮาวหรือเปล่าครับโอ้โหแบตตี้ทางขวาเฟวนเต้เติมอีกแล้วโอ้โหเติมมาจริงๆเฟวนเต้ แล้ววินดัสเจอเข้าแล้วยังขืนได้อยู่วินดัสยอดเยี่ยมครับแมตต์บุชเชอร์ออกซ้ายไปเลยให้นากาโตะสุดเส้นหลังนากาโตะเปิดเข้ามาแล้วมงควิดโอ้โหวืดไปโอ้เหลือเชื่อจริงๆออกมาตรงนี้ได้ซัดจนคานโอ้โหต้องรีบตั้งสติทางด้านของเรดฟิลด์ทาวน์ บอลมันเกิดมาจากทางด้านของบูชิรีไปแตะยาวนิดเดียวครับโอ้โหแล้วจะโดนยิงเอานะครับเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นครับ โอ้ลงครึ่งหลังมากดดันเร็วเลยทางด้านของฮาวซิตี้ บูชิรีเกือบช้าไปฟุลเลอร์มาสวยครับ ฟุลเลอร์เห็นมาที่สจวตแต่อ้อมมาแล้ววินดัสกดโอ้โหเหมือนล่อเป้าเลยครับตรงนี้ ไม่ได้ให้โงหัวนะครับ 3-0 ไปแล้วครับเกือบจะเสียประตูแต่ว่า กลายมาว่าได้ประตูเพิ่มเป็น 3-0 แล้วน่าจะฝังแล้วครับเกมนี้ สจวตเนี่ยเขาช้าแต่เขาไม่ฝืนครับพอเขาไม่ฝืนแล้วส่งมาให้โอ้โหวินดัสล่อเป้าจัดตรงนี้ ไม่รู้จะล่อไปกว่านี้ได้อย่างไรครับเพราะว่ามันโล่งเหลือเกินแล้วก็กดเต็มข้อหลังเท้ากลายเป็นว่าวันนี้3กองหน้ายิงกันครบเลยครับโอ้โห สจวต เกลฮาร์ดแล้วก็วินดัสครับ ฮันนี่แมนเจอสไลด์กวาดลานไปแล้วเป็นฟาวของฟูลเลอร์แน่ๆครับเอ้าโหย เดี๋ยวนะครับผู้ตัดสิน มันเกินไปหรือเปล่าครับก็กวาดลานปกติแล้วโอ้โหผู้ตัดสินมองเป็นใบแดงเฉยเอ้า อะไรกันครับหน้าการตัดสินของฟีฟ่าปีนี้เหลือจะเชื่อจริงๆฮะ แล้วเสียบไปเลยตรงนี้ลองแมนเจอเสียบจากด้านหลังโอ้แล้วเป็น2แดงครับโอ้โห เหลือเชื่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โห2แดงครับ ไอ้เข้าตรงนี้เนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าอาจจะแดงได้แต่ไอ้เข้าตอนแรกเนี่ยไม่น่าจะแดงครับโอ้โหแล้ว2แดงอย่างนี้ โอ้แต่ดีครับเหลือเวลาเพียงแค่5นาทีสุดท้ายครับ เอาเลยครับแทงขึ้นมาตรงนี้อันตรายหลุดขึ้นมาแล้วสุดท้ายโอ้โหโดนจนได้ครับตีไข่แตก ก็ไม่แปลกครับที่จะโดนเพราะว่าคนมันน้อยกว่า2คนนะฮะ โอ้มันโหว่ไปหมดเลยครับตรงนี้ ดีนะถ้าเกิดเสียแบบ ใบแดงตอนช่วง15นาทีสุดท้ายนี่บันเทิงเริงรมแน่นอนนะ ทดเวลาจะครบแล้วครับไม่น่าจะแพ้เลยฮะแต่ว่าสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะเกมนี้แล้วก็จบเรียบร้อยครับ โอ้โหนัดหน้าจะขาด2กองหลังไปเลยครับ ดีครับใบแดงมันมาช้าไปหน่อยถ้ามันมาเร็วกว่านี้นะผมบอกเลยนะครับว่าสาหัสสากรรจ์แน่นอนนะ ลองแมนก็วันนี้ ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายครับกองหน้าของฮาวซิตี้ครับส่วนฮันนี่แมนกองกลางตัวรุกถือว่ายอดเยี่ยมฮะก็ต้องมาลุ้นเลยครับว่าไอ้2คนที่โดนแดงเนี่ยฮะมันจะโดนกี่นัดแหละครับทุกคนโอ้โหถ้าโดน3นัดนี่คือบันเทิงเลิงล่าเลยนะครับผมดูสิ คนแรกโดน1นัดจากเอริกเคอร์เบโรครับเป็นใบเหลืองที่2อีก1คนเจอแบน1นัดเหมือนกันจากจอร์แดนฟูลเลอร์แสดงว่าโดนแบน1นัดยังดีที่เขาปานี้ให้เรานะครับโอ้ถ้าเกิดโดนเยอะกว่านี้ไม่ไหวครับแสดงว่านัดหน้านะครับเราจะไม่มีทั้งฟูลเลอร์และก็เคอร์เบโรครับดูตารางคะแนนผ่านไป2นัดแรกนะครับผมเราเป็นอันดับที่2ตามนอริชอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนอริชซิตี้นะยิง6ประตูเสีย2ลูกได้เสียเท่ากับเราเลยแต่ว่าลูกได้เสียในการยิงเขาเยอะกว่าเขาได้เป็นอันดับที่1 6แต้มเต็มนะครับทีมที่เก็บ6แต้มเต็มก็จะมี 1-6 นะครับผมตั้งแต่นอริชเลดฟิลด์ทาวน์บริสตอล QPR เวสต์บอมวิชแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วมหาเศรษฐีบ่อน้ำมันนิวคาสเซิลกูตกมาอยู่แชมเปี้ยนชิพเมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> โอ้โหปวดหัวกระบาลแทนนะฮะอยู่อันดับที่7เฉยเลยนะครับเอาละครับผม part นี้ก็ถือว่าชนะแต่เป็นแบบชนะแบบเลือดตกยางออกแล้วว่าหน้าบูหน้าบี้กันมาเลยเพราะเสียใบแดงไป2จริงๆก็ไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าเป็นคลิปทดสอบสังคม <laughs> เหมือนคลิปทดสอบสังคมเป็นคลิปทดสอบกรรมการดูว่ามึงจะเดือดแค่ไหนกลายเป็นว่าต่อจากนี้นะครับการเข้าสกัดข้างหลังทุกกรณีจะไม่เกิดขึ้นนะเพราะไม่งั้นกูจะโดนใบแดงทุกเวลานะครับเอาล่ะทุกคนก็เดี๋ยว part หน้าเจอกันใหม่ในซีรีส์ Redfield Town นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยนะครับรับชมให้มีความสุขครับสนุกกับการเล่นเกมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ